วันนี้ ก็จะขอพูดถึง กระแส เหตุปัจจัยนั้น มีทั้งกระแสเหตุปัจจัย ที่เป็นไป ฝ่ายทุกข์ กับปัจจัย ที่เป็นไปฝ่ายไม่ทุกข์ ชีวิตของเราเป็นไปตามกระแส แห่งเหตุ ปัจจัยอยู่ทุกวัน ตาของเราเมื่อกระทบกับรูป ก็เกิดเป็นจักขุวิญญาณ คือการเห็น ทั้งสามอย่างนี้ เรียกว่าผัสสะ คือมีการรับรู้เกิดขึ้นแล้ว อย่างนี้เรียกว่ากระแส แห่งเหตุปัจจัย สมมุติว่า เวลาเรานอนหลับนี่ มันไม่เห็นอะไรเพราะเราหลับตา ยังไม่เกิดกระแส แห่งเหตุปัจจัย สำหรับการมองเห็น แต่ว่าพอเราลืมตาขึ้นมา เราก็เห็นซะแล้ว อันนี้เรียกว่าผัสสะ คือเกิดการรับรู้ โลกทางตา แม้ทางหู จมูก ลิ้น กาย ก็ทำนองเดียวกัน พอพูดถึงใจ ใจของเราไปคิดเรื่องต่างๆบางครั้งคิดถึงเรื่องงาน หรือเกิดความรู้สึก ในใจ เช่นโลภโกรธเครียด วิตกกังวล อิจฉาตาร้อนชาวบ้านเขา บางทีใจก็อยากนินทาชาวบ้าน อะไรพวกนี้ เพราะเกิดความรู้สึกในใจขึ้นมา คือมีการรับรู้ขึ้นมาเรียกว่า มโนวิญญาณ มโนวิญญาณนี้เรียกว่าผัสสะเหมือนกัน เพราะมันเป็นกระแส แห่งการรับรู้ โลกทางใจ ไม่ว่า จะเป็นไปการเห็นทางตา ได้ยินทางหู ดมกลิ่นทางจมูก ลิ้มรสทางลิ้น ถูกต้องสัมผัสทางกาย หรือว่า รู้เรื่องที่คิด รู้สึกทางใจทั้งหมดเหล่านี้ ต่อจากนั้นก็จะเกิดความรู้สึกขึ้นมา เรียกว่าเวทนา ฉะนั้นแล้ว เราจึงรู้สึกชอบบ้างไม่ชอบบ้าง เฉยๆบ้างเป็นธรรมดา บางคนนั้น ฟังเสียงหลวงปู่พูด บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ นี่เพราะอะไร เพราะว่าเสียงมันกระทบหู เกิดการรับรู้ขึ้นมา ที่เรียกว่า โสตวิญญาณ ทั้งสามอย่างนี้ก็เรียกว่าผัสสะเหมือนกัน ต่อจากนั้น ก็เกิดเป็นเวทนา คือชอบบ้าง ไม่ชอบบ้าง บางคนก็นินทาหรือเอาไปวิจารณ์ เพราะฉะนั้นแล้ว กระแส เหตุปัจจัยนี้ เป็นไปอย่างรวดเร็วมาก พอเห็นทางตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปคิดทางใจต่อแล้ว เราจะคิดวิพากษ์วิจารณ์ ไปตามความชอบ ไม่ชอบ เฉยๆ นี่แหละเวลาที่เรารับรู้โลกต่างๆ แล้วก็เกิดเวทนาขึ้นมา คือความรู้สึกชอบบ้าง ไม่ชอบบ้าง เฉยบ้าง เป็นธรรมดาในโลกนี้